สวัสดีค่ะ วันนี้มีออฟโรดสายลุยนะคะ มาใหม่อีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เป็นลายดอกไม้นะคะ ขอบ 16 นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง BF 265 70 16 นะคะ เป็นยางปี 20 นะคะ นี่ดอกยางนะคะ ดอกที่ 1 นี่ที่ 2 นะคะ ที่ 3 วงที่ 4 นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ นี่พร้อมใช้งานเลย ใส่กระบะ 6 รูนะคะ ตัวสูงนะคะ ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ นี่ ชุดนี้ราคา 17,900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นี่ จะมี ล้อมือสองนะคะ ล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุยล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ นี่ฝากกดติดตามนะคะได้เลยนะคะ นี่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ นี่ ล้อเก่าของลูกค้าสามารถนำมาแลกเทิร์นได้เลยค่ะ นี่ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ นี่ มีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ นี่จะเป็นเก๋งเป็นกระบะนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย นี่ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัย ค้าขายเฮงๆ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ นี่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ